ดราม่ากันมาสามวันครับท่านผู้ชมครับอันเนื่องมาจากกรณีสมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติซึ่งเป็นผู้จัดการประกวดรางวัลสุพรรณหงส์ ออกกติกาใหม่ในปีนี้ กำหนดให้ข้อที่หนึ่ง ภาพยนตร์ที่จะเข้าชิงรางวัลได้เนี่ยจะต้องมีการฉายในเมืองหลักห้าภูมิภาคของประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่างเมืองหลักๆของแต่ละภูมิภาคก็จะมีกรุงเทพชลบุรี เชียงใหม่ นครราชสีมา และนครศรีธรรมราช
ข้อที่สอง จะต้องมีผู้ชมอย่างน้อย
ห้าหมื่น คนขึ้นไป
ท่านผู้ชมฮะกฎเกณฑ์นี้ทำให้บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการภาพยนตร์แม้กระทั่งคนที่มีหนังเดิมคิดว่าประกวดได้ปรากฏตระหนกตกใจ อย่างภาพยนตร์เรื่องเวลาซึ่งได้รางวัลมาหลายรางวัลในต่างประเทศ
Anatomy of Time
เพิ่งได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดไม่มีสิทธิ์เข้าประกวด หลายเรื่องประกาศถอนตัวนี่เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดเรื่องครับทุกผู้ชมฮะเอาไม่ใช่ถอนตัวถูกตัดสิทธิ์
ค่ะ
ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหนังที่มีสิทธิ์ประกาศถอนตัว เมื่อวานนี้หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลบอกถึงขนาดเขาใช้คำภาษาอังกฤษพี่ก็ไม่เข้าใจเนี่ยไม่เก่งใช้คำว่าอะไรนะ
Bullshit
ฮะ
Bullshit ค่ะ ขออภัย
อะไรเหรอพี่ไม่เคยรู้ภาษาอังกฤษขี้ขี้วัวเหรอ
ท่านท่านท่านใช้คำนี้ Bullshit
ไม่รู้ มันสื่อความหมายยังไงอ่ะอ้าว ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลบอกล้มมันไปเลย ไอ้สมาพันธ์สมาคมที่ว่านี้เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้พูดกันแรงๆ คนในแวดวงศิลปะบันเทิงเขาบอก นี่มันคือซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ ถ้าเราจะสนับสนุน มันต้องมีความแตกต่างมีความหลากหลาย งานศิลปะ ไม่ใช่งานทางด้านการตลาดเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมฮะ อย่างภาพยนตร์เรื่องเวลาก็ฉายทางเขาเรียกนะสตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งค่ะ
Netflix อย่างนี้เป็นต้น สุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมา ทนไม่ไหวแล้วครับประกาศ
ทางเพจสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติค่ะ ออกแถลงการมา ก็เขียนชัดเจนเลยค่ะว่าตามที่มีกระแสต่อกรณีเกณฑ์การพิจารณาภาพยนตร์ไทย เพื่อเข้าประกวดรางวัลสุพรรณหงส์คณะอนุกรรมการอำนวยการจัดงานรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ได้มีการประชุมหารือและมีมติเรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาภาพยนตร์ไทยที่สามารถส่งประกวดชิงรางวัลสุพรรณหงส์ให้เป็นไปเพื่อเปิดโอกาสให้กับภาพยนตร์ไทยที่หลากหลายและครอบคลุม
นั่นแปลว่ายอมรับใช่ไหมที่ผ่านมาเนี่ยปิดโอกาส เขาบอกว่ายังไงกฎเกณฑ์ใหม่
กฎเกณฑ์ใหม่ที่เห็นเป็นตัวหนานะคะ หนึ่ง ภาพยนตร์ไทยที่มีความยาวไม่น้อยกว่า หกสิบ นาที
อ่า
สอง เข้าฉายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกห้า ถึง สามสิบ ธันวาคม หกห้า ก็คือปีที่แล้วทั้งปี
อ่า
สาม เป็นการฉายในโรงภาพยนตร์หรือสถานที่อื่นใดที่มีการจัดฉายภาพยนตร์ในเชิงพาณิชย์ในประเทศไทย หมายความว่าระบบสตรีมมิ่งไม่ได้นะคะ และ สี่ สุดท้ายระยะเวลาการฉายไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน
สตรีมมิ่งได้ไหม ต้องตีความอีกอะผมว่าได้นะ จัดฉาย
ใน
โรงภาพยนตร์หรือสถานที่อื่นใดที่มีการจัดฉายภาพยนตร์ในเชิงพาณิชย์อ้าว นี่ตกลงถอยหรือไม่ถอย
ต้องมีการจัดฉายภาพยนตร์ในเชิงพาณิชย์
เอาสตรีมมิ่งก็ฉายดูที่บ้านก็เชิงพาณิชย์จ่ายสตังค์ดูนะ
นับเป็นการจัดฉายหรือเปล่า
อ้าว
อ่า
ตกลงจะถอยหรือไม่ถอยแล้วพ่อคุณเอ้ย หรือยังไง สุดท้ายเขียนว่าขออภัยเหรอ
สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนภาพยนตร์ไทยมาโดยตลอดสมาพันธ์ยินดีรับฟังความคิดเห็นเพื่อร่วมพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
อ้าวท่านผู้ชมทีมงานกรุณาติดต่อไปที่สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติผู้จัดงานประกวดสุพรรณหงส์ทองคำ ประจำปีนี้ ท่านผู้ชมตกลง สตรีมมิ่งได้ไหม
อืมเนี่ยประโยคนี้ค่ะการจัดฉายสถานที่อื่นใดที่มีการจัดฉายภาพยนตร์ในเชิงพาณิชย์ในประเทศไทยถือว่าเป็นสตรีมมิ่งด้วยหรือเปล่า
หรือจะต้องมีความเคลื่อนไหวกันยกกำลังสอง สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเดี๋ยวตามกันดูต่อท่านผู้ชมเออผมก็ไม่สะกิดใจอาจจะไม่ได้นะ
อืม
แล้วยังไง ถอยถอยเดินเดินหรือยังไง